ก็เอาละครับวันนี้ ที่ผมจะมาพูดนะครับ ผม รถผมนะครับโดน ตำรวจนะครับจับหรือว่า ยึดท่อนะครับ อันนี้รถก็ยังอยู่โรงพักนะครับ พัทลุง เออคลิปต่อไปผมจะเล่าเหตุการณ์นะครับ ตอนที่ผมได้รถมา แต่คงจะไม่ได้นะครับเพราะ แม่ผมก็ ไม่รู้จะให้หรือเปล่า พอแต่ว่าก่อนที่ผมจะ เพื่อนผมขับขับไปนะครับก่อนก่อนเพื่อนผมขับไปโดนยึดครับผมก็ได้สั่งหูเยื้องโชคมานะครับ ก็นะครับ ผมสั่งมาเนี่ยแหละของก็มาถึงถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูกันนะ ก็นะครับผมก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับจากกล่องครับ เลยช่วงก็ ไม่มีอะไรนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะออก เดี๋ยวลอง นี่ครับแกะออก จะเติมโน้ตใหม่ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเราลองไปใส่รูทกันเนาะ ลองไปดูว่าใส่ได้ปะ